สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคีย์บอร์ดจากทางค่าย NUBWO มาแนะนำกันนะครับ เป็น combo set ราคาประหยัดนะครับผมในรุ่นของ NKM สามร้อย นะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆที่ให้มาก็คือ ดี พี ไอ นะครับผม max สูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ Anti Ghosting สิบเก้า คีย์นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นแบบ Rubber Dome Switch นะครับผมจะมาดูสเปคด้านหลังคร่าวๆกันนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับขนาด สี่ร้อยสี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยสี่สิบคูณสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม ส่วน ดี พี ไอ Mouse นะครับ ปรับได้ สามระดับก็คือ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มาดูไฟของคีย์บอร์ดกันดีกว่าครับ ครับผมตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะมีไฟแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟวนนะครับผมสามารถปิดเปิดได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ นี่จะปิดจะเปิดได้นะครับผมสวิตช์เป็น rubber dome switch นะครับเป็นปุ่มยางนะครับ ส่วนเมาส์นะครับผมจะปรับ ดี พี ไอ ได้ สามระดับก็คือ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่พันหกร้อย เป็นไฟวนนะครับ ปรับ ดี พี ไอ ได้ตรงนี้เลยอ่านะครับสามระดับ ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผมกับระดับที่ให้มานะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจสินค้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากเจ้า NUBWO NKM สามร้อย ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
I love how all girls are move their body.